วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox Map All Star Tower Defense นะผมในวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครนี้ครับผมเป็นตัวละครแรกที่เข้าในอัปเดตนี้แล้วฮะแต่ว่าผมขออนุญาตลงเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Uub นะครับผมหรือว่า Uub นะครับจากเรื่องดราก้อนบอลภาค จี ที นะครับผมเป็นตัวละครที่เป็นจอมันบูนะแต่กลับมาเกิดใหม่นะครับแล้วก็อยู่ในภาคของ จี ที เท่านั้นนะครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะที่ผมมีคือเป็นตัวละคร หก ดาวนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะเป็นตัวละคร หก ดาวนะครับเอ่อจริงๆมันมี ห้า ดาวด้วยนะครับแต่ว่าผมจะขอไม่รีวิว ห้า ดาวนะผมขอรีวิว หก ดาวเลยนะครับนี่ครับสำหรับ Uub ร่าง Fusion นะครับมันมีจริงๆนะ ห้า ดาวนะครับใครที่สุ่มก็ลองสุ่มดูนะครับผมก็ stat base ก็คือ ห้า วิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ สิบห้านะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทุกคนที่ผมมีคือเลเวลหนึ่งนะครับบอกไว้เลยว่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ดีมากแต่ว่าเป็นตัวละครต้นเกมได้นะครับผมทุกคนนะฮะเป็นธาตุเอ่อ holy นะครับหรือว่าธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ผมขออนุญาตเอาไปนะครับนี่ผมก็สุ่มมานะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครจากดราก้อนบอลนะครับซึ่งผมชอบมากๆนะครับสำหรับตัวละครของดราก้อนบอลนะครับและตอนนี้ตู้กะหรี่แล้วมาดูครับว่าตัวอะไร Uub ไหมไม่ใช่ไม่โอบิโตะไม่ทำไมมึงถึงมาตอนนี้โอเคสำหรับใครที่จะสุ่มโอบิโตะชั่วโมงนี้มานะครับไปสุ่มกันนะฮะแล้วก็อ๋อนี่ซารินจามาด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการซารินจานะครับเป็นขั้นสามขั้นสี่มั้งนะครับโอเคพอยืนไหลนะครับก็จะมีออร่าแบบนี้นะสำหรับตัว Uub นะครับขอเรียกว่า Uub แล้วกันนะครับจริงๆจริงๆมันก็ Uub Uub แหล้วเนาะเออใช่มันคือจอมันบูนะไปเลยลุยกันเลยครับรีวิวกัน โอเคทุกคนมาวางกันเลยนะครับโอเคผมขอ summon มาสักสิบตัวแล้วกันวางเลยนะครับ Uub นะครับโจมตีเป็นแบบนี้ครับ Circle เอ โอ อี นะครับเป็นวงกลมแบบนี้นะฮะนี่เสียงคือไม่มีนะเอฟเฟกต์เสียงไม่มีนะครับก็โจมตีเหมือน เหมือนเป็นพลังของจอมันบูนะเนี่ยสีประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่าห้าวิโจมตีหนึ่งทีนะครับห้าวินี่คือ base นะครับค่อนข้างโอเคเร็วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ damage ห้าวิโจมตีหนึ่งทีระยะสี่สิบห้าระยะถือว่าโอเคกลางๆมาอัพเลยครับใช้เงินนะครับแปดร้อยยี่สิบสองนะครับ damage เพิ่ม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า damage เพิ่ม สามพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับระยะเพิ่ม สิบห้า damage เพิ่ม สี่พัน เปลี่ยนท่านะครับผมไป Multiple Explosive Shot บุ้ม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 นี่ฮะนี่ฮะ นี่มันระเบิดไปแต่ว่าไอ้เม็ดเม็ดเนี่ยมันก็มาต่อกันตรงนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคนที่ทำแอนิเมชันนี่คือยังไงนะควรจะถึงตรงนี้แล้วหายไปนะครับตอนนี้ผมอัพไปแล้วนะใช้เงินประมาณ สี่พัน นะ damage อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับไม่ใช่ไม่ใช่หมื่นหมื่นสี่พันนะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย แล้วก็อัพทั้งหมดประมาณ แปด ขั้นนะครับ เดี๋ยวอัพขั้นที่สี่เลยครับ ใช้เงิน สองพันสามร้อย นะครับ damage เพิ่ม สี่พันห้าร้อย แล้วก็ขั้นที่ห้าใช้เงิน สามพันสี่ร้อย นะครับ damage เพิ่ม ห้าพัน นะครับ ตอนนี้ damage สองหมื่น นะ ใช้เงิน หนึ่งหมื่น นะครับ damage สองหมื่น ก็ถ้ามัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage ตอนนี้น่าประมาณ สี่หมื่น แหละนะครับ แล้วก็ สามพันเก้าร้อย นะครับผมระยะเพิ่ม สิบ นะครับ damage เพิ่ม หกพัน แล้วก็ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะ damage เพิ่ม เก้าพัน นะครับ เป็นขั้นที่เจ็ด ขั้นที่แปดจะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตอนนี้ตัวละครมาถึงตรงนี้แล้ว อัพนะครับ โป๊ะนะครับ หกพัน ระยะเพิ่ม ยี่สิบ damage เพิ่ม เก้าพัน นะครับ Ultimate นะครับ Ultimate Beam นี่ก็คือพลังขึ้นเต่าง่ายๆนะครับ คือโงกุลแม่งสอนให้นะ โงกุลเนี่ยช่วงผมจำได้นะช่วง จี ที อันนี้ผมผมไม่มั่นใจนะว่าถูกหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ดูไม่ดูภาค จี ที นะครับทุกคน คือเหมือนมันฝึกกับ Uub มั้งโงกุลนะครับ ก่อนที่มันจะโดนกลายเป็นตัวเล็กนะ จะใช้ท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวให้ดู อ่าผมขอ summon มาครับ เนี่ยเป็นเหมือนพลังขึ้นเต่าแหละ แฮ่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage อยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับทุกคน ระยะเนี่ยคือ หนึ่งร้อย นะครับ ห้าวิโจมตีหนึ่งที ระยะ หนึ่งร้อย เนี่ย คือตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนตัวต้นเกมที่ที่เหมือนคล้ายๆกับเหมือนมินาโตะใส่ orb นะครับทุกคน แต่ว่าระยะมันอาจจะกว้างกว่านะครับ แล้วก็ damage ได้เยอะกว่านะครับ แต่ระยะเวลาการโจมตีเนี่ยคือมันมันมันช้ากว่า สอง วินะครับ ถ้าถามว่าตัวละครนี้ดีไหมนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ส่วนตัวคือสุ่มไว้สะสมเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันมีตัวละครต้นเกมอื่นตัวอื่นที่ผมควรใช้อยู่แล้ว แต่ว่าสมมุติว่ามันมีอยู่ story หนึ่งที่เราต้องใช้ตัวละครตัวนี้นะครับ ธาตุนี้ในการเข้าเล่นนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ลงนะครับ ผมจะทำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ตัวละครนี้นะฮะใครคิดยังไงกับตัวละครนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ส่วนตัวคือผมก็ผมก็โอเคกับมันนะครับ damage stat อะไรทุกอย่างคือโอเคกับมันเลยนะครับนะไม่ไม่ค่อยมีปัญหาครับ เป็นตัวกลางๆ อาจจะไม่ meta แต่มันเล่นได้นะครับอ่า buff นะครับผมก็ damage อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ เตรียมกมือคือแสนนะครับ ถ้าอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็ damage จะสูงอยู่นะครับ ห้าวิตีทีหนึ่งตัวละครนี้ไม่ตีแอร์นะครับ และนี่คือ Uub นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์ ก็ใครยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วย แล้วก็เอ่อมันจะมีโค้ดนะครับ ใครยังไม่ใช้ใต้วิดีโอผมจะมีโค้ดนะครับ แนะนำให้ไปใช้กันนะครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปประกาศโค้ดอีกที เพราะว่าผมก็กลัวมันจะหมดเหมือนกัน แล้วก็จะเอาเป็นคลิปให้ทุกคนนั้นได้รู้นะครับว่าโค้ดอะไรยังไงนะครับ ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมมีทั้ง Uub ห้า ดาวและ หก ดาวนะครับ แต่ว่า หก ดาวเนี่ยมันเก่งกว่า ห้า ดาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเควิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ